ถาม ปัญหาหลายๆคนน้องๆหลายๆคนที่กำลังสับสน ในยุคแบบนี้จะเลือกเรียนอะไรดีจะเรียนคณะอะไรดีหรือจะไปเรียนที่ไหนดีนี่ถือว่าเป็นเรื่อง ใหญ่ในการตัดสินใจของน้องๆวันนี้สถาบัน Pojacademy เรามีหลักของการเลือกเรียนให้เราก้าวพ้นและไม่ตกงานและชีวิตเราจะดีนะหลักง่ายๆก็คือหนึ่งก่อนที่น้องจะเลือกเรียนเนี่ยน้องต้องรู้ว่าโมเดลของตัวเองคือโมเดลอะไรนี่คือสำคัญมาก สองต้องเลือกมิติเวลาตอนนี้เราอยู่มิติอะไรดีไหมควรจะเลือกไม่เลือก สามก็คือเลือกให้เรียนให้สัมพันธ์กับอาชีพของตระกูลหรือของพ่อแม่นี่สำคัญนี่หลักการง่ายๆหรือใครสงสัยวิธีการเลือกเรียนซึ่งเราเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเลือกเรียนมาเป็นระยะเวลาเกือบถึงสามสิบปีนะครับสนใจปรึกษาได้